สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ แบบนี้เนาะ ไก่ยายจ๋าฟักแล้วเพื่อนๆ ที่จริงเป็นไก่สามแม่ได้เพื่อนๆ กำลังงามๆเลย แม่ไก่นี่ก็สำคัญนะคะเพื่อนๆ แม่ไก่ตัวใดที่ลูกดกแม่ไก่ตัวใดที่ดูแลลูกได้แบบนี้คือเจ้าจุกเนาะเพื่อนๆแบบนั้นนะเราต้องคัดไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นที่แนวคิดเนาะค่ะเพื่อนๆเป็นที่แนวคิด แบบนี้น่าคัดไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆ ที่จริงไก่ยายจ๋าเพาะลูกหลายหลายรุ่นแล้วแต่ว่าหลายซอกแล้วแต่ว่าบ่ได้ลูกเพื่อนๆบ่ได้ลูกในในที่นี้หมายความว่า ไก่ หมายความว่าแม่ไก่ยายจ๋านะ มันฝากไข่กันเพื่อนๆฝากทับฝากทับเฮ็ดให้ไก่บ่เสมอนะเพื่อนๆเฮ็ดให้ ไก่ที่ฟักออกมาบ่ดีนะเพื่อนๆ ไก่ที่ฟักออกมาไม่ดีนะเพื่อนๆไม่ดีเท่าที่ควรนะนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นไก่รุ่นสองรุ่นอยู่ได้เพื่อนๆฟักใส่กันแล้วยายจ๋าก็มาหมกใส่กันค่ะ ลูกไก่เนาะค่ะเลี้ยงไก่เนาะค่ะเลี้ยงแบบใดเฮาจัง เลี้ยงแบบใดเฮาจัง บ่ขาดทุนเลี้ยงแบบใดเฮาจังบ่ได้อ่า ซื้อแบบนี้เนาะค่ะเลี้ยงแบบใดเฮาจังสิประหยัดเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็การเลี้ยงไก่ก็มันเป็น ตกทอดเนาะเพื่อนๆรุ่นต่อรุ่นนะนะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็สมัยใหม่เฮ็ดอะไรก็ได้เอามาฟักเอาอหย่างก็ได้แบบนี้หั้นนะแต่สำหรับยายจ๋าคือเลี้ยงเลี้ยงแบบใดก็ได้ที่ลดต้นทุน ยายจ๋านะคะเลี้ยงแบบใดก็ได้ลดต้นทุนนะเพื่อนๆ การการคัดไข่การคัดแม่ไก่สำคัญเพื่อนๆ แม่ไก่ดีเพิ่นสิเลี้ยงลูกดีนี่เพิ่นบ่ต่อเลยทั้งๆที่มีอยู่สามตัวที่บ่แม่นลูกเพิ่น เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเลี้ยงแบบใดแบบนี้หั้นนะประหยัดต้นทุนหั้นนะค่ะเพื่อนๆคือบ่หาทุนสะเสริม ทุนสะสมหั้นนะเพื่อนๆ ยิ่งยิ่งตอนนี้เนาะค่ะเพื่อนๆแบบแบบแนวคิดของยายจ๋าคือยายจ๋าบ่มีบ่มีต้นทุนเยอะแบบนี้นะเลี้ยงมาคือรุ่นตัวรุ่นที่ที่ยายจ๋าเลี้ยงมีอยู่แล้วแบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆก็เลยเอามาเลี้ยง แล้วก็สิพยายามคัดแม่ไก่ตอนนี้หั้นนะเบิ่งแม่ไก่คัดแม่ไก่ไว้แบบนี้เพื่อนๆเบิ่งแม่ไก่คัดแม่ไก่ไว้หั้นนะตัวใดมันคือ ตัวใดมันคือจั่งสิเอาหั้นนะค่ะเพื่อนๆ งาม อันนี้เป็นแม่ไก่ฝากเด้เพื่อนๆแม่ไก่ฝากที่จะฝากลูกไว้นี่เป็นบ่แม่นของเพิ่นเบิดได้เพื่อนๆเห็นบ่คะ งามแท้ๆ แต่เป็นหยังใจยายจ๋าจั่งฝากเนื่องจากเพิ่นนี่เกิดลูกแปดเก้าตัวถือว่าผ่านนะนะเพื่อนๆดูแลลูกได้แปดเก้าตัวนี่ถือว่าผ่านทั้งๆที่ไข่บางไข่ก็อาจสิบ่แม่นของเพิ่นแบบนี้หั้นนะแต่พี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่นเป็นสายเลี้ยงอีหลีเพิ่นอาจสิบ่เฮ็ดแนวนี้เนื่องจากมันสิเฮ็ดให้กลายพันธุ์น่ะนะเพื่อนๆ สิเฮ็ดให้กลายพันธุ์ได้พันธุ์บ่ดีได้พันธุ์บ่สมบูรณ์น่ะนะค่ะเพื่อนๆหรือสิเป็นลูกซอดแบบว่าถ้าเราอ่าสิให้เพิ่น อ่าผสมกันแบบนี้สิบ่ดีแบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆอันนี้ค่ะกะพี่ๆเพื่อนๆถ้าได้เบิ่งแล้วก็ให้เป็นแนวคิดเนาะเอาไปอ่า เอาไปแบ่งเอาไปสะสมประสบการณ์หั้นนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยายจ๋ามาเว้าให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งว่า พอถัดมาปีนี้นะคะเพื่อนๆยายจ๋าปีที่แล้วที่ยายจ๋าอัน เลี้ยงคือปล่อยเอาไปขายเบิดแล้วตัวรุ่นๆเนาะคัดแต่แม่ๆมันไว้หั้นนะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เลยแบบว่า อ่าก็ก็จะเป็นบางจังหวะที่ยายจ๋าลงคลิปเนาะค่ะเพราะว่าบางบางบางโอกาสยายจ๋าบ่ค่อยสะดวกนะคะเพื่อนๆก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะในปีสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเพื่อนๆก็เพื่อนๆหลายๆบ้านก็ก็ ก็สิมีความสุขในปีใหม่เนาะค่ะในปีสองพันหกสิบเจ็ดเนาะค่ะค่ะรวยๆปังๆทุกๆบ้านยอดซับยอดวิวเนาะค่ะที่สำคัญสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงเนาะค่ะเฮ็ดหยังก็มันก็สิลุล่วงเนาะค่ะเพื่อนๆเฮ็ดหยังมันก็สิผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นอ่าสิ่งบ่ค่อยดีไปได้ด้วยดีหั้นนะค่ะเพื่อนๆก็ยายจ๋าก็ขอบพระคุณมากมายนะคะสำหรับคลิปหลายๆคลิปที่พี่เพื่อนๆแวะมาให้กำลังใจหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ยายจ๋ายังบ่ได้ตอบคลิปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆข้อมูลอาจจะ อาจจะบ่ อาจจะบ่เป๊ะแบบแบบเกษตรกรเนาะค่ะข้อมูลของยายจ๋าอาจจะไม่เป๊ะแบบเกษตรกรที่เพิ่นเฮ็ดเป็นประจำนะคะเพื่อนๆยายจ๋าทำในแนวคิดของเคยเลี้ยงกับพ่อกับแม่มาแบบนี้หั้นนะเคยเลี้ยงพ่อแม่เว้าแม่ไก่ตัวใดที่เพิ่นกกลูกดีที่เพิ่นไข่ลูกดีแล้วเพิ่นดูแลลูกดีก็คือเป็นแม่ตัวนั้นดีหั้นนะเพื่อนๆแม่ตัวนั้นเหมาะที่สิ แม่ตัวนั้นเหมาะสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปหั้นนะค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ